เอ้ยดอกคูนี่มันงามว่ะ
งามเนาะ มือเต็มไม้เต็มมือค่ะ จุ่มนี่ สุดยอดความใหญ่ค่ะ อือ ดอกสำนีพอดีค่ะ จุ่มใหญ่ๆเลย จุ่มเลยค่ะ จะอ่อนแต่ขาเนาะ จุ่มเพื่อนเพื่อนค่ะ เออแต่ดอกใหญ่ๆ สองดอกค่ะ
ออกมาเป็นคู่เลย
คู่คู่แฝดเลยนะ
โอ้แมงมุมนี่ดูจากลักษณะแล้ว เหมือนจะมีพิษนะครับเนาะ โดนอาจสิแสบสิคันครับ เพราะเพิ่นมีขนมีหนามตามขาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบปะกันคือเก่าค่ะพี่น้องสาวในบารถไข่สารพาลุยลุยทุ่งไม้นะคะพาพี่พาน้องให้อยู่ให้กินค่ะตามภาษานะจ๊ะเขาปลาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะมื้อนี้ วันนี้ก็มาลุ้นน้ำกันคือเก่าเนาะ ส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดแดงกับเห็ดขาวค่ะบ่มีเห็ดอื่นแซมเด้อจ้ะ อ่ะขึ้นดอยมา ดอกแรกข้างเฮาค่ะพี่น้อง อืด ก็แดงคือเก่าค่ะ จงไว้ให้ดอกหนึ่ง มื้อนี้ฮ้อนเอ้าแห้งค่ะ ฝนถ่าจะมาอีกรอบอ่ะจ้ะ แดดไม่มีแต่ร้อนมาก หนึ่งจุ่มค่ะ สวยๆเลย จุ่มค่ะ เพิ่นเอาอันบานในมืดแล้วเนาะ <laughs> สิเหลือแต่จุ่มค่ะ อุ้ย
แต่อันบ่เห็นเนาะ
อันที่เขาบ่เห็นก็สิเหลือหอดสาวนิดอยู่ดอก สาวนิดมาสายจ้ะ สามสิบเหลียวน้ำลูกน้ำไข่เนาะค่ะ กินข้าวกินน้ำ แล้วจังเข้าป่าจ้ะ จุ่มสวยๆ ขึ้นไม่ไหมค่ะ สีท่านได้ออกอยู่ แต่ว่าจีเพิ่นกัดอู้ดอกใหญ่ด้า พอดีกินนะคะ ดอกบานจ้ะ อืม ใส่เดียวเลยค่ะมัน
เอาๆเลยวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กๆเห็นละเฮ้ยดอกนี้ดอกนี้
จุ่มใหม่ๆ
งาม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 
พี่อีกดอกนึงก็พี่ ใส่เดียวกันเลยค่ะ ดอกค่ะ
ได้แกงมาเนาะมา รีบรีเถอะฮะ
จุ่มค่ะ แตกขี้ดินขึ้นใหม่ๆเลย บานจ้ะ ดอกนึงอยู่ลุ่มเถอะ ดอกนึงด้วยกัน
บ้าดอก
บานใหม่ๆเลยเนาะ นะคะเนาะ <laughs> แดงหลวงเด้อค่ะ หรือว่าแดงใหญ่จ้ะ อีกสองดอก
สองจุ่มสวยๆเลยตัวนี้
จุ่ม เหลือให้สาวนิดจ้ะ สองจุ่มงามเลย
เอ้ยดอกคูนี่มันงามเลย
เนาะ มือเต็มไม้เต็มมือค่ะ
บ่หมูใหญ่ๆเด้อเนาะ
อีกจุ่มนึง
อะไรอ่ะ
อืมดอกแข็งอยู่ด้วยล่ะค่ะ
นั่นมา
อืม ได้หนึ่งจ้ะ คนเพิ่นก็สิทอดด้วยค่ะ ทอดชุบแป้งเนาะ แซ่บคือกันจ้ะ เห็ดก็เริ่มไปหาบานแล้วเนาะ บานไป เริ่มสิหมดแล้วค่ะ ที่ออกบ่หลาย พวงนี้หลายเติบค่ะ เป็นสิบดอกเนาะ แต่ว่าบ่อยู่ใกล้กันนะ
ห่างเนาะ
อืมแยกกันอยู่แต่ว่าสนิทพอเป็นสิบแล้วค่ะ หนึ่ง โอ้ ขาสวยๆค่ะ โอ้อยู่ลุ่มนี่ค่ะแดงครึ่งอยู่เดี๋ยวเราลงไปเอาคนจ้ะ เมื่อวานได้จุ่มงามๆเลยค่ะ ขาเหียนเนาะ วันนี้กำลังดีกินค่ะ พอดีกินค่ะ ข้างล่างอีก เออ
ขาเหียนเนาะ
ขา <laughs> สั่นๆตันๆซะละค่ะเฮ้
ปะๆอยู่
หน่อยนึง โอ้อันนี้เพิ่นอยากเหี่ยวล่ะบ่ใหญ่ละค่ะ ขาเพิ่นสั่นเนาะ ต้องสิ บังไว้ค่ะต้องเบิ่งดีๆสังเกตดีๆ ขาเป็นลา โอ้
สิดอกใหญ่เลยนี่
ต้องงัด
ขาเขาโดด
ถ้าหักเอายันหักฮอดดอกค่ะสิบ่ได้ขาเพิ่นนะต้องงัดเอา นี่ดีคัก ตามใต้ตองใต้หยังเลยจ้ะ อือหือหนึ่งดอกค่ะ
จูมครับ จูมสวยๆเลยฮะ ดอกบาน อืม บานสวยๆแล้วครับ ระวังหน่อยนะครับ อู้ขา อืม สองดอกครับ อีกดอกนึง แม่งยังวะ อู้ สวย
ดอกนี่ เฮ้ขา ดอกสำนีพอดีค่ะ จุ่มใหญ่ๆเลย อืม ดอกจุ่มเพิ่นค่ะ ขาเหียนๆ สองดอกค่ะ
ออกมาเป็นคู่เลย
คู่คู่แฝดเลยนะ <laughs> ติดกันจ้ะไปเอาอีกค่ะเรื่อยๆจ้ะ เป็นอนุบาลจ้ะ นี่เลยเป็นประถมแล้ว
โอ้มือแห้งเลยย่างกันไปเนี่ย
แข็งว่ะ
อิด อิดอีหลี
ไว้สูงสูงค่ะ สูงเดี๋ยวสั้นคือเก่า เดี๋ยวสั้นนิด ตาอย่าฝนเด้อ ไป ดอกเทาก็หลายค่ะ รุ่นนี้ก็ พอสมควรอยู่ น่าจะออกเรื่อยๆค่ะ ครึ่งทางแล้วค่ะมื้อนี้ เอ้ยลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้ะ จุ่มเลยค่ะ จะอ่อนแต่ขาเนาะแสดงว่าเห็ดเพิ่นสมบูรณ์มากค่ะ ขาใหญ่แห้งดอกสวยบ่แตก นี่บานหนึ่ง นี่นะ สวยๆจ้ะ ยากไม่ยากเนาะ
ยุงหลาย ดอยชัน
อืมจุ่มนี่ค่ะ งามเลย ที่หาดอกค่ะ
โอ้โหมึน
หามไหล มันจะเป็นไหลให้กัน โอ้นี่ดิ เออ หกค่ะมาแต่หา อืม อืม งามเลยค่ะมื้อนี้ดอกใหญ่ๆ จุ่มนี่ สุดยอดความใหญ่ค่ะ อืม เอากับปั่นสนิทเลยค่ะนี่จุ่มนึง จุ่มใหญ่ๆงามๆก็ออกยากแต่ อ้าโถยังบ่หมดเด้อค่ะ เบิ่งทางอีกจุ่มนึงจ้ะ จุ่มเพื่อนเพิ่นค่ะ อือแต่ดอกใหญ่ๆ นั่นน่ะอือจุ่มมื้อนี้สะออนเห็ดค่ะพี่น้องมีแต่จุ่มใหญ่ๆ อืมดอกงามๆค่ะ โอ้ยลมกันเนี่ย ได้บ่ล่ะเอ้ยนี่เท่าแล้วจ้ะ ดอกนุ่มๆแล้วค่ะ มีเห็ด หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็บานเนาะ จ้าเถอะ
เอาละ
เอาไปเลยค่ะ สองดอก กำลังขึ้นค่ะ จุ่มซ้ำนี่โอ้ยแข็งค่ะ ยำแซ่บๆไปเด้อจ้ะ งามค่ะ โอ้ยหมดแรงแล้ว สามดอกค่ะ ดอกแข็งงามงามเนาะหนึ่งก็แข็งค่ะ เนื้อหนาแซ่บ อืม ขาแน่นๆค่ะ อันนี้อยู่ สันเขาค่ะ เห็ดถึกแดดเนาะเต็มที่ หาอยากแตกนะคะ อยู่ลุ่มๆแน่ก็ สดชื่น เบิกบาน สีสวยๆเลยค่ะ ดอกกำลังเริ่มบานค่ะ ขาใหญ่ๆมันจุ่ม จุ่มเพชรแดง สวยค่ะ พวกนี้หาดอกจ้ะ โอ้ หนักเลยโอ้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 ไหน จุ่มสวยๆเลยค่ะ หลุดเลย แดงจึ้งคืนแล้ว อีกหนึ่งบานค่ะ หนึ่งเด้อค่ะกินกับน้ำพริกสด แซ่บเลยจ้ะเห็ดบานบักแข็ง หวานดี เกิดให้สอกเห็นจ้ะ สามดอก เห็ดตะไคร้ค่ะ นี่ครับ ดอกหนึ่งจ้ะ
เปิดดอกเปิดตอง
อีนี่ เขาอยู่ใต้ตองค่ะถ้าตองหนาๆนี้ บ่ค่อยพ้อเพิ่นจ้ะ ถ้าดอกใหญ่ๆรุ่นนี้นี่บ่พลาดจ้ะ เดี๋ยวสิ พาหาเมียแล้วเด้อค่ะ เต็มปลอแล้วค่ะมื้อนี้
มีหม้องใส่แล้ว
บานก็บานงามงาม บานใหม่ๆค่ะนึ่งกินแซ่บๆนี่กับตำบักหุ่ง
เฒ่าแล้ว
จุ่มสวยๆจ้ะ อื้อหือ อยู่สันดอยค่ะ หน้าแตก
แตกอะไรเงี้ย
สันดอยเพิ่นแดดแรงค่ะพี่น้องลักษณะเห็ดเราเพิ่นก็สิจั่งซี้เนาะปานดาวกระจายค่ะ อีกหนึ่งดอกจ้ะโอ้
ปวดขา
อืมจุ่มเห็ดอ่ะ
ในรุ่นนี้งาม
อ่ะอยากพอแต่รุ่นนี้แหละ ออกมาดนแล้วเนาะค่ะ เห็ดแดงออกมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะก็เสร็จส่วนมากก็จะเป็นเห็ดบานนะคะ จุ่มก็สิมีบ่หลาย
หมดชุดแล้ว
อีกสองดอก อืมแล้วจุ่มนี่ล่ะนี่ ใหญ่เลย เต็มไม้เต็มมือค่ะจั่งซี้ มื้อนี้ พู้นน่ะมีลูกพร้อมกันหมานคักหมานแหน่เด้อค่ะพี่น้องหมานกว่าซุมื้อเลย ตาเทิงล้นเทิงเหี่ยจ้ะ
ใช่
ดอกเห็ด
โอ้
อิหยัง
ทรหดแห้ง คักกว่าเมื่อวาน
เป็นจั่งใด
ย่างจนปวดขา
ตาเฮาโลด ทั้งล้นเทิงเหี่ย อืมใส่กันเนาะเดี๋ยวจั่งเรียงใหม่ค่ะ
จุ่ม อุ้ยจุ่มนี่นะ สวยงามเลยครับ ดอกหนึ่งครับ สวย อู้ดอกนี่งามเลย ข้างหลังครับ ดอกหนึ่ง นี่ อืม อื้อหือ แดงสวยๆ
อันนี้พอดอกหนึ่งจ้ะ บานแท้แหว่มาแต่ไกลๆ อืมจ้ะ พอดีหนึ่งค่ะนู่นนี่ ดอกแข็ง บริจ้ะ บานเพ้อเวอร์อยู่ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อจ้ะสิเอาได้บ่ เอาได้เบิ่งกัน อืม อาจจะได้ดอกเดียวค่ะ อันนี้มันเท่าแล้วเนาะ ได้ดอกเดียวค่ะ พอดอกหนึ่งค่ะ บานงามค่ะพี่น้อง พูดนะบื้อขา ขาหักค่ะ ได้แต่ดอก สวยเลย สองดอกสวยๆจ้ะ อือกำลังพอดีหนึ่งเด้อจ้ะ หนึ่งดอกค่ะ จุ่ม ใหญ่ๆเลยค่ะกำลังสิบานเนาะ เก็บกับสานิดเด้อค่ะบานนี้มารถ ไปแล้วอาลาด อันนี้จะไปตัดขาเด้อค่ะ นี่ เห็นหลายดอกจ้ะ ดอกใหญ่ๆอุ้ยนะ สองดอก ใส่อีก แต่เน่าก็เป็นซิปอ่ะอยู่นี่ นี่ มันสีแดงๆกำๆนี่ <laughs> เถาเด้อค่ะ โอ้นี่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  สีแดงต่างๆตัดอยู่นี่ จุ่มสวยๆค่ะ อืม สี่ดอกสวยๆจ้ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ตอนนี้ทายแน่ว่าทายแน่ค่ะเป็นซิปจ้ะพวกนี้โอ้ยเสียดายเนาะงามเลย เออถูกไหม สุดยอดค่ะ สวยงาม เห็ดเห่าพี่น้องมื้อนี้ เห็ดคุณภาพค่ะ อาสนิทหมานคักเด้อมื้อนี้จ้ะแม่เห็ดแม่ สวยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สนิทกับสิขอลาพี่และน้องไปก่อนละเด้อค่ะทำงานของเฮาจ้ะ ฝนกระตกมาละค่ะ วันนี้ล้นตาค่ะมีแต่จุ่มงามๆสวยๆเนาะค่ะ ฝนนี่ปอกๆแล้ว จะได้ก็พอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สานิทกับสิขอลาพี่และน้องไปก่อนละเด้อจ้ะฝนไล่ละค่ะอันนี้ถอดเสื้อนะคะเพื่อที่จะคุ้มเห็ดลงดอยเนาะค่ะจะได้บ่เหี่ยค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อค่ะฝากกดติดตามให้น้ำจ้า พอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนละจ้า ขออนุญาตสวัสดีมื้อเดียวเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ